ในปัจจุบันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเสพสื่อ digital content มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ตั้งแต่เราสามารถเห็นสื่อ digital content เนี่ยตั้งแต่ IMAX นะคะ theater ที่ใหญ่โตมโหฬารจนเล็กกระทั่งเล็กนิดเดียวจนถึง นาฬิกา iPod Nano เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า digital content อันเดียวกันสามารถออกไปสู่แพลตฟอร์มต่างๆได้มากมาย ฉะนั้นคนที่ ออกแบบความคิดสร้างสรรค์ทางด้าน digital content เนี้ยจะต้องพยายามเข้าเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันคอนเทนต์ต่างๆของตัวเองที่สร้างขึ้นว่าสามารถออกไปสู่แพลตฟอร์มใดๆได้บ้าง ฉะนั้นการเรียนรู้ว่าการที่จะต้องออกแบบ digital content ของตัวเองอันใดอันหนึ่งที่ตัวเองออกแบบมาแล้วเนี่ยแล้วสามารถออกไปสู่แพลตฟอร์มต่างๆได้ดีอย่างไรเนี่ยจะทำให้ digital content นั้นเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งในนานาประเทศได้ว่าเราคอนเทนต์ของเราเนี่ยสามารถออกไปสู่ชาวโลกได้อย่างไร ฉะนั้นการศึกษาเรื่อง cross platform เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันกับการต้องไม่ทิ้งกับการที่จะ creative content ของตัวเองเนี่ยว่าสามารถที่จะให้ผู้ดูเนี่ยที่ผู้เสพสื่อเนี่ยสามารถเข้าใจถึงสิ่งที่ตัวเองคิดได้อย่างไร ฉะนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยว่าการเรียนรู้ทางด้าน cross platform เนี่ยสำหรับ digital content เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในโลกยุคปัจจุบันค่ะ